ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทำการจับกุมแก๊งแบงค์พันปลอมในพื้นที่ พร้อมของกลางเป็นธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวนมาก และเรายังเชื่อว่ายังคงมีธนบัตรปลอมหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนสังเกต และระมัดระวังธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท หมายเลข 6 ททหาร 360 0869 และ 4 ททหาร 899 5102 ซึ่งวันนี้เรามีวิธีการสังเกตแบงค์ปลอมจากธนาคารแห่งประเทศไทยง่ายๆ 4 วิธี รับรองว่าตรวจสอบได้เร็วไม่เสียเวลามากดังนี้ครับ
จุดแรกเป็นจุดที่ปลอมยากที่สุด เรียกได้ว่าแบงค์จริงต้องกลิ้งได้ คือลายดอกไม้ที่ด้านขวาของแบงค์หมุนเอียงไปมาแล้ว ลายต้องกลิ้งได้ ถ้าเป็นแบงค์ปลอม อย่างมากก็แค่ระยิบระยับ แต่ถ้ากลิ้งไม่ได้ยังไงก็เป็นแบงค์ปลอมครับ จุดที่ 2 ดูที่แถบสีของแบงค์ทุกชนิดราคา มองปกติจะเห็นเป็นเส้นประแบบนี้ แต่ถ้ายกขึ้นส่องกับแสงไฟจะเห็นเป็นเส้นตรงเดียวกัน และเปลี่ยนสีได้ แต่แบงค์ปลอมส่องยังไงก็เป็นเส้นประครับ จุดที่ 3 ดูที่ลายน้ำยกส่องแล้วต้องมองเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ได้อย่างชัดเจนแบบนี้ครับ จุดที่ 4 สัมผัสเนื้อธนบัตรของจริง เนื้อต้องแน่นๆ แตกต่างจากกระดาษ A4 ทั่วไป ถ้าเราเอะใจสักนิดจับดูก็รู้ได้เลยครับ หรือจะมาเปรียบเทียบกับใบอื่นๆ ก็ได้นะครับ
แนะนำมาหลายจุดแล้ว แต่ให้ลองเลือกดูสัก 1-2 จุดก็รู้แล้วครับ คลิกแป๊บเดียวไม่ยากเลย เสียเวลาสักนิด ดีกว่ามานั่งเสียใจภายหลัง ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ